ในช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมานะคะ ตาลกับน้องยามาฮ่าฟินได้เก็บภาพเทียนพรรษามาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ วัดแรกที่ตาลจะพามาชมเทียนพรรษานะคะ ก็คือวัดมหาวนารามนั่นเองค่ะ นี่ แล้วเราก็มากับยามาฮ่าฟินนะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็จะมาถึงจุดคัดกรองนะคะ จุดคัดกรองจะมีการลงชื่อ วัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยจากโควิด -19 กันก่อนนะคะ ประเภทของต้นเทียนนะคะ จะเป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดกลาง เนื้อหาของต้นเทียน จัดทำเป็นฉากไกลสอนจำแลง เป็นสัตว์หิมพานต์ที่มีความคล่องแคล่ว มีลักษณะตัวเป็นสิงห์ มีหัวเป็นกิเลนไทย และมีตัวเป็นสีม่วงอ่อนค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะ วัดต่อมาที่ตาลจะพามาชมนะคะ ก็คือวัดเลียบค่ะ ซึ่งวัดเลียบเนี่ยนะคะ จัดแสดงเทียนพรรษาอยู่ทั้งหมด 3 วัดด้วยกัน จะมีวัดเลียบ วัดใต้ท่า และก็วัดหายโศกค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาที่จุดคัดกรองกันก่อน วัดอุณหภูมิ และลงชื่อกันก่อนค่ะ วัดที่ตาลกำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ คือชุมชนวัดเลียบค่ะ วัดเลียบนะคะจะเป็นต้นเทียนประเภทเทียนโบราณค่ะ ซึ่งประดิษฐ์จากงานไม้สด จะมีใบตองและใบลานค่ะ และในส่วนตรงกลางของเทียนนะคะ จะเป็นการมัดรวมเทียนขึ้นมาเป็นลำต้น ชุมชนวัดเลียบนะคะ เลือกเทียนสีเหลืองเพื่อจัดทำในครั้งนี้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของวัดใต้ท่าค่ะ จะเป็นประเภทเทียนโบราณเช่นกันนะคะ ในส่วนของป้ายนะคะจะทำจากเสื่อนำมาตัดเป็นลวดลายค่ะ และในส่วนของหลังป้ายนะคะ จะเป็นพญานาคห้าเศียรทำจากเสื่อเหมือนกันค่ะ ในส่วนของเกล็ดพญานาคนะคะทำจากเชือกกล้วยสนฉัตรตัวรังไหมค่ะ เรามาชมกันต่อที่วัดหายโศกกันค่ะ วัดหายโศกจะเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางค่ะ เนื้อหาของต้นเทียนจะนำเสนอเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติค่ะ ตั้งแต่ทรงเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีจนสำเร็จเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ตอนนี้ตาลอยู่ที่วัดพลแพนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาลงชื่อตรวจวัดอุณหภูมิกันก่อนค่ะ โอเค ตามตาลมาเลยค่ะ ต้นเทียนของวัดพลแพนนะคะ จะเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ค่ะ เรื่องราวนะคะจะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ นั่นคือพระองค์ทรงบรรลุวิชาที่3ทรงตรัสรู้พระสัมพัทยุตญาณเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดศรีประดู่นะคะ เดี๋ยวตาลจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมเทียนพรรษาของวัดศรีประดู่ค่ะ จะเป็นยังไงนั้น ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราก็มาลงชื่อวัดอุณหภูมิกันก่อนค่ะ และอย่าลืมล้างเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งด้วยนะคะ ต้นเทียนนะคะจะเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางค่ะ นำเสนอเป็นเรื่องของพระเวสสันดร บรมโพธิสัตว์ค่ะ ตรงกลางนะคะจะเป็นที่ตั้งต้นเทียนพรรษา ประดับด้วยลายไทยต่างๆ มีลายกนกก้านขดหางโตเป็นแม่ลายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดชัยมงคลค่ะ
ต้นเทียนจะเป็นต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ ความกว้างอยู่ที่ 2.8 เมตร ความยาว 16.5 เมตร ความสูงจากพื้น 4.5 เมตร ลำต้นของต้นเทียนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 0.6 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอด สูงถึง 3.5 เมตรค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ